ตรงนี้คืออาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์สถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสามารถเดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้รับชมเพื่อสร้างความภาคภูมิใจของความเป็นไทยคุณค่าแห่งยุคสมัยสามารถสัมผัสได้ในหนึ่งวัน เนื่องในโอกาสการจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญปวงชนชาวไทย ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ คุณค่าแห่งยุคสมัย สัมผัสได้ในหนึ่งวัน ณ อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินกลางเสมือนหนึ่งประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมของยุครัตนโกสินทร์ ประหนึ่งเป็นบันทึกแห่งแผ่นดิน ควรค่าที่คนไทยจะได้รับรู้และภาคภูมิใจ โดยมุ่งหวังที่จะกระตุ้นให้เยาวชนชื่นชอบและสนใจที่จะศึกษาค้นคว้าและภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ ศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมในยุครัตนโกสินทร์ที่บรรพบุรุษไทยได้สั่งสมสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านเทคโนโลยีสื่อผสมเสมือนจริง ซึ่งเริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่ และฟื้นฟูความเจริญในทุกๆด้าน เพื่อคืนความเป็นปึกแผ่นให้คืนมาดังเดิมปวงชนชาวไทยจึงได้อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินทองที่เรืองรองร่มเย็นสืบมาเป็นเวลาถึงใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์
ข้อมูลประวัติศาสตร์ทั้งหมดของกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ยุคสถาปนาก่อตั้งกรุงจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันครับเส้นทางในการชมได้เป็นสองเส้นทางนะฮะคือเส้นทางที่หนึ่งจะประกอบด้วยห้องนิทรรศการเจ็ดห้อง เส้นทางที่สองจะประกอบด้วยห้องนิทรรศการจำนวนสองห้องนะครับเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยจะเล่าตั้งแต่การสถาปนากรุงนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผ่านมาอีกห้องหนึ่งท่านก็จะได้เห็นโมเดลของพระบรมมหาราชวังซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์กลางของ วิทยาการการปกครองศิลปวัฒนธรรมสมัยก่อนเนี่ยความรู้วิชาการทั้งหมดการบริหารการจัดการทั้งหมดจะอยู่ที่พระบรมมหาราชวังก็จะเชื่อมต่อไปสู่ห้องนิทรรศการห้องสุดท้ายคือห้องดวงใจปวงประชา บุคคลที่สำคัญที่สุดที่นำพาประเทศชาติให้สถิตสถาวรแบบนี้ก็คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งทั้งหมดทุกรัชกาลนะครับ
อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์จึงเป็นดั่งบันทึกแห่งแผ่นดินหลอมรวมคนไทยเพื่อเพิ่มพูนพลังความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ถ้อยคำที่ประชาชนชาวไทยและเยาวชนไทย ร่วมถ่ายทอดออกมาจากใจล้วนแสดงให้เห็นถึงความเคารพรักความเทิดทูนความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่าคงไม่มีประชาชนพลเมืองของประเทศใดจะรักพระเจ้าแผ่นดินได้มากเท่าประชาชนชาวไทย
มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทยนะครับ ก็ได้เห็น การปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สิบนะครับ ยิ่งใหญ่ไพศาลประชาชนอยู่ดีกินดีทั่วผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทยเรา ไม่เคยตกเป็นทาสของ ของต่างชาติเลย
ก็ได้รู้ว่าพระมหากษัตริย์ทำอะไรหลายอย่างมากมายเพื่อ เพื่อชาวไทยทุกคนครับ แล้วก็เพื่อประเทศด้วยครับ ให้ทุกคนมีความสะดวกสบายมากขึ้นครับ แล้วก็มีความลำบากเพื่อชาวไทยมากด้วยครับ
ผมก็เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ครับก็เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เป็นยึดยึดเหนี่ยวจิตใจของเราครับผมผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยครับผม
ผมมีความประทับใจที่ พระมหากษัตริย์รอสิบทรงช่วยส่งเสริมแล้วก็ ส่งเสริมเกี่ยวกับการ ป้องกันแล้วก็ ป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ทรงช่วยเยอะนะครับภูมิใจครับ
การเวลาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ดำเนินมาถึง สองร้อยสี่สิบ ปีได้ทำให้ปวงชนชาวไทยได้ประจักษ์ชัดแล้วว่าคนไทยโชคดีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ประทับอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมาเพื่อร่วมกันให้ก้าวพ้นอุปสรรคนานับประการเป็นสยามอารยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเต็มภาคภูมิ จึงกล่าวได้ว่าอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะคะ เปรียบเสมือนประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสามารถร่วมกันเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงดำเนินต่อไปใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจไม่รู้สิ้นของคนไทยสวัสดีค่ะ